สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้มีคนมีใจงามนะครับ คนมีใจงามนามว่า
สวัสดีค่ะ
คุณวันเพ็ญ กับรัมย์นะครับ ก็ได้นำข้าวสารมามอบให้กับน้องสนิท ซึ่งเต่าทอง ชาแนล แล้วก็น้องสนิท เราจะทำบุญทำโรงทานแจกข้าวสารในวันที่ 22 วันนี้คุณวันเพ็ญ กับรัมย์ก็นำข้าวสารมาหลายกิโลเลยพี่น้อง หนักอยู่นะฮะ มาร่วมทำบุญเพื่อเป็นโรงทาน ก็ขออานิสงส์กุศลผลบุญนี้ส่งไปถึงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่ตายายยายของคุณวันเพ็ญ กับรัมย์ และพ่อแดง กับรัมย์ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเทอญนะครับ ขอบคุณนะครับ ตัวแทนนะครับ สวัสดีครับ